พิเศษ13นะ เลข13เนี่ย พิเศษ13ครั้งที่ 2จะพูดถึงว่าการไม่ ทำไงไม่เกิดอีกสูตรที่2ซึ่งง่ายๆพระพุทธเจ้าตรัสไว้ เล่มที่16นะ13เนี่ยทางโลกีเขาตายเนี่ยเขาไปส่วนใหญ่เขาจะไปห้องดับจิตใช่ไหม นะแต่ทางศาสนาหมายถึง ตายแล้วตายเลยไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เอาง่ายๆกว่า คราวที่แล้วนะ ที่บอกว่าอุตุปิชะจิตกรรมธรรมะสายเกิดสายดับก็พัฒนาจากธรรมะ ใช่ไหม มาเป็น ธรรมะมาเป็นกรรมมาเป็นจิต แล้วก็เป็น พีชะแล้วก็เป็นอุตุ อุตุพีชะจิตกรรมธรรมะ ใช่ไหม เราต้องปฏิบัติธรรมให้ได้ โดยปฏิบัติให้มีกรรมกรรมเป็นของเรา กรรมแล้ว ก็เป็นจิตจิตคือ ช่วยผู้อื่นอย่างเดียวหลุดพ้นแล้วนะจนเป็นพืช ไม่หวังอะไร คือไม่ใช่เป็นพืชนะคือใจเอาเราเหมือนพืช ออกผลให้เขาอะไรเงี้ยนะ ให้เขาได้กินพอแล้วก็ กลายเป็นดินน้ำลมไฟ เป็นนิพพานเป็นประโยชน์สาร ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ทำยังไงให้เราไม่ต้องชอบไม่ต้องชัง เขาเหี่ยวรถเขาขี่เขาเนี่ยทำยังไง มันก็ไม่ง่ายเห็นไหมแต่นี่วิธีง่ายกว่านั้นนะ อาศัยพระไตรปิฎกที่16ของมหาจุฬาเล่ม19เล่ม16ข้อ19หน้า32พาลบัณฑิตสูตรว่าด้วยคนพาลและบัณฑิต พระพุทธเจ้า นะตรัสให้ภิกษุฟัง พระเจ้าก็ไม่มีอะไรสอนภิกษุให้หลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดอีกท่านจะปรินิพพานเนี่ยก็สอน ให้นักบวชนั่นน่ะ ให้ นิพพานตามท่าน นะ กายก็บอกว่าภิกษุทั้งหลาย กายของคนพาลนี้ ผู้ถูกอวิชชาขวางกั้น ประกอบไปด้วยตัณหา นะ ตัณหาผูกไว้ อวิชชานี่กุกขวางกั้นอวิชชาก็มี8ใช่ไหมล่ะ แล้วมีตัณหาผูกไว้ เหมือนยางเหนียวอะ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว กายเนี่ยกายคือทั้งกายและใจ มันก็ไปทำให้มีนามรูป กายและนามรูปภายนอกนี้ ทั้งสองส่วนเนี่ยอาศัยกัน คือทวารนอกทวารในปสาทรูปคบโคจรรูปนะ ก็เรียกก็เป็นผัสสะจึงมี คนพาลถูกผัสสะ จากอายตนะหก ภายในหก ภายนอกหก หรืออย่างใดอย่างหนึ่งกระทบเข้า จึงเสวยสุขทุกข์ มีทั้งสุขสมใจกับสุขไม่สมใจกับทุกข์นะ ไปดูรูป28ใช่ไหมมันต้องรู้รูป28ถ้าไม่รู้รูปนาม28นาม5รูป28นี่ปฏิบัติยากอันนี้จะปฏิบัติง่าย ถ้าจะแข็งแรง นะส่วนกายของบัณฑิตถูกอวิชชาขวางกั้นแล้วประกอบด้วยตัณหาเกิดขึ้นอย่างนี้ กายและนามรูปภายนอกนี้ อาศัยกัน ก็เกิดผัสสะ บัณฑิตถูกผัสสะ อายะภายนอกหกภายในหกกระทบเข้า กระทบเข้านี่ ก็สุขเหมือนกันแต่สุขแบบบูปตมสุข สุขที่ไม่ต้องเสพ เห็นไหมไอ้ทุกข์ก็ไม่ทุกข์อยู่แล้ว ทั้งสองชนเนี้ยแตกต่างกันยังไง ภิกษุทั้งหลายเขาบอกภิกษุ ก็บอกว่า ข้าแต่พระเจริญธรรมของพวกข้าพระองค์ มีพระผู้มีพระภาคเป็นหลัก มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำมีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่จะทรงอธิบายเนื้อความแห่งภาษิตนี้ให้แจ่มแจ้งได้ ภิกษุทั้งหลายก็ทูล นะ ได้ฟังพระพุทธเจ้าได้ฟัง ทูลพระพุทธเจ้า พระเจ้าฟังแล้วจะทรงจำไว้ ถ้าเช่นนั้นพระเจ้าตรัสเธอจงฟังให้ดีจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลายก็สนองพระดำรัส ตรัสว่า กายของคนพาลเนี่ย เมื่อถูกอวิชชาแปด อย่างใดอย่างหนึ่งหุ้มห่อแล้ว อวิชชาเราทบทวนอวิชชามีแปดเท่านั้นนะ คือไม่รู้ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไอ้ไม่รู้ทุกข์อริยสัจสี่ก็ไม่รู้ในสติปัฏฐานสี่ไปในตัวเพราะมีกายเวทนาจิตธรรม ในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ธรรมในธรรมก็มีนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหกโพชฌงค์เจ็ดและอริยสัจสี่ไง จะรู้อริยสัจสี่ใครก็ได้มาท่องหมดแล้วแต่ไม่รู้ความจริงว่ามีอริยสัจสี่มันเกิดจากอะไรทำไมถึงรู้ ต้องปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่ไง กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ใช่ไหมไอ้ธรรมในธรรมนี่มีห้า คือนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าต้องไม่มี อายตนะหก เดินตามโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดขยายโพธิปักก็เป็นโลกุตระ46นะก็เป็นนิพพาน ก็จะเห็นอริยสัจสี่ชัดเจน ไอ้ที่พระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรล่ะ มันมีมากกว่านั้นเนี่ยคนไม่รู้อัตตวาทุปาทานเป็นเพียงภาษาพูดเด็กเด็กที่เรียนพุทธศาสนาเขาท่องได้หมดแล้ว แต่เขาไม่ได้เห็นไหม พระดังๆอยู่ขณะนี้เยอะแยะมากมายเขาก็รู้ เรียนตั้งแต่เรียน9อ่ะ ไปรับใบประกาศในวังนะ หลายองค์เห็นไหม ก็ยังพ่ายแพ้ เพราะรู้จักนามรูปของตัวเอง หลงละเลงไป ไม่รู้ตัวเอง เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ คนพาลถูกวิชาเนี่ยวิชามี8อ๋อเรียกอาสัตสี่แล้วยังต้องไม่รู้อดีต ไม่รู้อนาคต อดีตที่ผ่านมาเราติดยึดผูกพันอะไรไม่รู้ อนาคตเราจะติดยึดผูกพันอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคต ข้อต่อไปไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคต ไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคตข้อ4 5 6ข้อที่7นี่หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าเราจะหลุดพ้นจากมันเมื่อไหร่อดีตที่ผ่านมาเราจะหลุดพ้น จากมันเมื่อไหร่ และไม่รู้จักอนาคต ว่าเราจะหมดมันเมื่อไหร่ อาตมาเคยถามครูบาอาจารย์อ้าวทำไมข้อ5ไม่รู้จักอดีตข้อ6ไม่รู้จักอนาคตแล้วจะมีข้อ7ทำไมไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคต ท่านบอกอดีตและอนาคตเป็นเรื่องของความหลุดพ้น เมื่อเรารู้แล้ว เราก็หลุดพ้น เราก็จะรู้จักอนาคตรู้จักอดีต ใช่ไหม และก็ไม่รู้ในข้อ8ไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาท ธรรมที่เหตุให้เกิดทุกข์ และดับทุกข์ เนี่ยตรงปฏิจจสมุปบาทนะ เดี๋ยวคงจะได้ทบทวน เรื่อง ตรวจสอบตัวเอง อริยโสดาบันเนี่ยจะเอาเรื่องนี้มาขยายอีกทีหนึ่งนะ เธอ ฟังไปเรื่อยๆเธอใส่ใจให้ดีๆเธอ จะเห็นว่าพระเจ้าตรัสว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ กายของคนพาลนี้ถูกอวิชชาหุ้มห่อประกอบด้วยตัณหา เหมือนยางเหนียว นะ เกิดขึ้นแล้วอวิชชานั่นแหละคนพาลยังละไม่ได้ ละอวิชชาแปดไม่ได้ ตัณหานั้นก็ยังไม่สิ้นไปข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนพาลไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ หรือประพฤติพรหมจรรย์ที่ผิดทาง เพื่อความ ปฏิบัติถูกทางเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบโดยสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นเมื่อตายไปคนพาลจึงเข้าถึงกาย ตายไปยังมีกายอยู่ ก็เกิดอีกนั่นแหละ นะเมื่อยังมีการเข้าถึงกายเมื่อยังมีการเกิดอีกอะ เมื่อจะต้องมีกายเขาจึงไม่พ้นจากชาติ ไม่พ้นจากการเกิดนะชรามรณะโสกะ ปริเทวะ แล้วไม่จะละทุกข์ ทุกกายโทมนัสทุกข์ใจและอุปยาสอึดอัดขัดเคือง เขาจึงกล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ ก็เกิดมาอีก นะ เกิดมาให้มีกายแล้วทำให้เกิดแล้วทุกข์นานาประการที่เกิดพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ไม่ปรารถนาสิ่งใดก็เป็นทุกข์ เป็นอย่างนั้นนะ ส่วนกายของบัณฑิต ส่วนกายบัณฑิตนี่หมายความว่า คบสัตบุรุษแล้ว นะฟังธรรมจากท่านแล้วนะปฏิบัติจนเป็นบัณฑิต บัณฑิตนี่หลุดพ้นแล้วนะ กายของบัณฑิตนี้ผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อแล้วประกอบด้วยตัณหาใดเกิดขึ้นอวิชชานั่นแหละบัณฑิตละได้แล้ว เห็นไหม และตัณหานั้นก็หมดสิ้นไปข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะบัณฑิตได้ประพฤติปฏิบัติ พรหมจรรย์ที่สัมมาทิฏฐิ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ เพราะฉะนั้นเมื่อตายไปบัณฑิตจึงไม่เข้าถึงกายไม่มีกาย ทั้งกายและใจกายอยู่กายไม่ใช่ทั้งกายอยู่ทั้งกายและใจ เมื่อไม่เข้าถึงกายไม่มีกาย เขาก็พ้นจากชาติไม่ต้องเกิดอีก ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสทุกกายทุกใจ และอุปยาสก็ไม่เกิดแก่เขา นะเราจึงกล่าวว่าเขาพ้นทุกข์ นี่เป็นความแปลกแตกต่างกัน นี่เป็นเหตุทำให้ต่างกันระหว่างบัณฑิตกับคนพาล กล่าวคือการประพฤติพรหมจรรย์ที่สัมมาทิฏฐิ นะ เขาว่าอาตมาพูดเร็วไปอาตมาจะพูดช้าๆ คือคนพาลกับบัณฑิตเนี่ย บัณฑิตเนี่ยเขาได้คบสัตบุรุษ แต่คนพาลเขาคบอสัตบุรุษ เธอต้องไปฟังสัตบุรุษเป็นลักษณะคนอย่างไร พระพุทธเจ้าเป็นสัตบุรุษ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจนเป็นอรหันตสารีบุตรโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะใครต่อใครที่เป็นบรรลุธรรมในสมัยนั้นเป็นสัตบุรุษ พระเจ้าก็บัญญัติลักษณะของสัตบุรุษเป็นยังไง อาตมาจะทวนอีกก็ไม่ไหวเธอไป เธอควรไปฟัง ลักษณะสัตตบุรุษเป็นไงเธอต้องรู้ไง ถ้าเธอไม่รู้แล้วเธอคบอสัตตบุรุษนะเธอเสียชาติเกิดอ่ะมันเสียเวลา อีกไม่กี่ปีเราก็ตายจากกันแล้วอ่ะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะช้า พระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลาย กายของคนพาล คนพาลคือคนที่ยังมีภาระกับตัวเองอ่ะเพราะไปติดไปยึดไปผูกพัน ก็เสียเวลากับการที่ไปติดคืออะไรไปชอบ เพราะเห็นว่าไอ้เรื่องนั้นน่ะน่าปรารถนาน่าได้น่ารักใครชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้เราไปกำหนัดไหลหลงกับมัน แล้วเราก็ยึดถือทิฏฐิต่างๆฐานทิฏฐิจะเกิดมีตั้ง8นะ ไปฟังดูนะ เหตุเกิดของทิฏฐิ เล่ม31 124หน้า192เหตุของทิฏฐิหรือฐานเกิดของทิฏฐิมี8ข้อ1ปปมิตรมิตรไม่ดี เธอคบมิตรไม่ดีคบอสัตบุรุษก็ทำให้เธอเกิดทิฏฐิอย่างนั้นน่ะ ปรโตโกสะเธอไม่ฟังอย่างอื่นเลย ไม่ฟังหลากหลาย ไม่ฟังจากสัตบุรุษ3เธอ ก็อโยนิโสมนสิการ เธอไม่พิจารณาถึงที่เกิดระดับมันไม่ได้ไง เพราะเขาไม่ได้สอนเธออย่างนั้น ข้อ4เธอก็วิตกกังวล นะกังวล เพราะอะไรเพราะเธอข้อ5มีสัญญา สัญญาที่เธอไปติดยึดผูกพันเธอต้องเอาให้ได้ เนี่ย พอเจอผัสสะเข้าข้อ6ก็เป็นผัสสะผัสสะนี่ทำให้เกิด นิทิฏฐิ นะอันเนื่องมาจากขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย นะซึ่งเป็นข้อ8เป็นอวิชชาเนี่ยฐานทิฏฐิ ผลของมันโทษของทิฏฐินอกจากตกนรกและกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว ยังเป็นโทษให้แก่เราข้อ1เธอต้องจมตกในทิฏฐิที่ไม่ถูกต้องนั้นๆ2ลกชัดไม่มีทางออก3เธอตกความเหมือนทางไกลกันดารนะ4เป็นเสี้ยนหนามแก่เธอ2เป็นความดิ้นรนของเธออีก3เป็นสังโยชน์ร้อยลัดให้เราจมวนเวียนอยู่ในกามปฏิฆะมานะวิจิกิจฉา ภวราคะ <coughs> ลิษยามฉัตยตนีไม่รับฟังผู้อื่น ที่เป็นสมาธิก็จะก่อให้เกิดจมเป็นอนุสัยก่อให้เกิดอวิชชานิโทษของทิฏฐิ มันก็สมภพเธอสมใจที่เธอติดยึดผูกพัน พอสมใจไม่ดี มันทำให้เธอกังวลเป็นเครื่องผูก10ข้อ11เป็นเหว12เป็นอนุสัย13เป็นเหตุให้เดือดร้อน14เป็นเหตุให้เล่าร้อน15เป็นเครื่องร้อยลัด16จะเต็มไปด้วยความยึดถือ 18เต็มไปด้วยความถือมั่นยึดมั่น 17ก็ยึดมั่น นี่คือโทษฐานของทิฏฐิ นะ ทีนี้ นี่ขยาย อวิชชานะ ข้อ8คือไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาทนี่แหละนะ ทีนี้คนพาลเนี่ย ถูกอวิชชาขวางกั้นตัณหาผูกไว้ เขาก็ย่อมมีกายและนามรูปภายนอก ทำให้มีผัสสะ พอมีผัสสะถูกผัสสะทั้งอนอกอในทวารนอกทวารในภาษาทรูปคบโคจรรูป กระทบเข้าเขาก็ย่อมเสวยความสุข นะ เป็นเหตุทำให้เขา เข้าถึงกาย ทั้งกายและใจเขาจะไปเป็นในอวิชชานั่นแหละ นะเมื่อเขายังมีกายทั้งกายและใจเขาน้อมไปโอนสิ่งที่ติดยึดผูกพันเขาจึงไม่พ้นจากชาติ เอาอย่างนี้เธอง่ายๆถ้าเธอติดยึดผูกพันอะไรเนี่ยเธอต้องเอาอย่างนั้นให้ได้มันก็จะพาตัวเธอไปอ่ะถ้าติดเหล้าหรือเธอก็ไปซื้อเหล้ากิน หาคนให้ไปซื้อ เห็นเลย นี่แหละ แล้วเมื่อเธอทำให้เธอไปเกิดทางจิต เมื่อจิตเกิดมันก็ผลักดันให้มาเกิดทาง รูปนาม ทางกาย ก็ทำให้ชราเมื่อเกิดแล้วก็พบกับชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปยาสเขาจึงไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ นะ อวิชชาส่วนอวิชชาไอ้ส่วนของบัณฑิตเนี่ย เขาถูกอวิชชาหุ้มห่อประกอบด้วยตัณหาเกิดขึ้นแต่อวิชชานั้นน่ะบัณฑิตเขาดับได้เขาละได้แล้ว บัณฑิต ก็ แม้และตัณหานั้นหมดสิ้นไป เขาก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์บัณฑิตจึงไม่เข้าถึงกาย เพราะมันไม่หมดทุกข์แล้วไงมันไม่มีทุกข์ที่จะไปดิ้นรนน่ะ ดิ้นรนไปเกิด กายและใจก็สงบ เมื่อกายและใจก็สงบเขาก็ไม่ดิ้น คนทุกข์นี่มันดิ้นเพื่อจะพ้นทุกข์ให้ได้ไงแต่เมื่อไปไม่พบสัตบุรุษเขาพบอสัตบุรุษเขาก็ไม่มีทางออกอะนะ เขาก็ไม่พ้นจาก กายเขาก็ต้องมาเกิด แล้วก็พบทุกข์นานาประการ นะ ไม่รู้ คงเข้าใจตามนี้นะเนี่ยทำให้เธอไม่ต้องเกิดเธอก็ต้อง คบสัตบุรุษซะ นะ แล้วก็ที่พระเจ้าตรัสไว้ <coughs> ไม่มีตัณหาดับตัณหาได้ก็จบ เพราะตัณหาเป็นตัวพาเกิด ถ้าไม่มีตัณหาตัณหาเป็นยางเหนียวเมื่อไม่มีตัณหาจะเอาอะไรมา ไปอยากให้เกิด เอาใจเธอ ถ้าเธอไม่อยากอะไรแล้วเธอจะดิ้นรนไปหาไอ้นั่นไหม เธอก็ไม่ดิ้นรน ถูกไหม เมื่อปัจจุบันไม่ดิ้นรน อดีตก็ไม่ดิ้นรนอนาคตก็ไม่ดิ้นรน ไปเกิดใหม่มันก็ไม่เกิด เพราะมันไม่ดิ้นแล้ว เธอต้องละไอ้ความ ยินดีพอใจเพลิดเพลินนั่นน่ะสายกามอ่ะเพราะสายกามถ้าเราไม่ได้ทั้งหมดก็เกิดสายโทสะ เห็นไหม ถ้ามีก็เป็นโมหะ ก็วนเวียนอยู่เนี้ย พระเจ้าสอนทั้งหมดเพื่อละหน่ายคลาย เบื่อหน่ายคลายยินดีอ่ะ นิพพิทาวิราคะเบื่อหน่ายคลายยินดี มันก็ดับทุกข์ ก็นิพพานจบหลุดพ้น หลุดพ้นจากสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ ก็ไม่ต้องกลับมาเกิด ไอ้สูตรนี้อาตมาว่าก็ง่าย พระอานนท์พระสารีบุตรบอก สิ้นภพเป็นนิพพานสิ้นภพเป็นนิพพานก็ง่ายเดียวกันเห็นไหม สิ้นภพคือเราไม่มี ภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเรา เราไม่มีอะไรพอใจกับเราเลยเรามีแต่เป็นประโยชน์กับใครก็เป็นไปก็ทำไปเราก็จบ เราไม่มีตัวตนว่า ฉันอยากเด่นอยากดังไม่ใช่ สมาธิที่ สิ้นภพเป็นนิพพานสิ้นภพเป็นนิพพานภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเรา เราไม่มีอะไรเลยที่พอใจหรือไม่พอใจ เรามีแต่อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ก็ทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นเราก็ไม่มีตัวตน ที่จะไปอาศัย เราก็ไม่มีตัณหา พอมีตัณหาเราก็ไม่ดิ้น เราก็ไม่ทุกข์ แล้วเธอจะเกิดได้ยังไง ทีนี้เธอจะทำสูงต่อไปก็ทำให้เป็นดินน้ำลมไฟเป็นต้นไม้ ทำได้ไหม <laughs> นะนี่เอาอย่างง่ายๆนะอันนี้ตัวอย่างที่สอง สำหรับวันนี้ก็ ขอไปฟังให้ดี จำไอ้สองลักษณะให้ได้ อุตุปิชาจิตกรรมธรรมะ เราไอ้นี่เกิด แล้วก็หาความดับ จากไม่มีอะไร ไปหาดับดับทางจิต ไปทางจิตอาศัยธรรมะ ดับไปเรื่อยเลยทำกรรม ที่ไม่ไปติดยึดผูกพันก็เลยเหลือแค่จิตจิตคือธาตุรู้เท่านั้นเอง เพราะจิตกษัตริย์มันไม่รู้หรอกมันกินมันไปตามนั้นนะ เราก็ทำดีไปตามนั้นแหละ จนเป็นพีชะ พอพีชะเสร็จแล้วก็ สลายเป็นดินน้ำลมไฟ เอาละขอให้โชคดี นะฟังเพลงพ่อครู อะไร บูรณภาพ ขอเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะสู้สู้สู้ สาธุ